คนเราทุกคนน่าจะเคยถูกสอนมานะครับว่า ให้เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา แต่ถ้าวันนี้ผมบอกคุณว่า ในโลกแห่งความเป็นจริง การตอบคำถามตรงเกินไป อาจจะเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุด ที่ทำให้ชีวิตของคุณพังโดยไม่รู้ตัว และการไม่ตอบตรงๆต่างหาก คือสุดยอดวาทศิลป์ของคนฉลาด ที่ใช้ปกป้องตัวเอง และเปลี่ยนสถานการณ์จากร้าย ให้กลายเป็นดีได้ในพริบตา อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมการไม่ตอบตรงๆ ถึงเป็นศิลปะการสื่อสารของคนที่ฉลาดที่สุด พอผมพูดแบบนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า การไม่พูดตรงๆ มันจะไม่ใช่การโกหกหรอ มันจะทำให้เรากลายเป็นคนไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่านั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปนิดหน่อยครับ สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้ มันไม่ใช่การสอนให้เราเป็นคนโกหกนะครับ แต่มันคือศาสตร์และศิลป์ชั้นสูง ที่เรียกว่า Diplomatic Art หรือศิลปะการสื่อสารของนักการทูตนั่นเองครับ หัวใจของมันไม่ใช่การบิดเบือนความจริง แต่คือการเลือกที่จะนำเสนอความจริงในมุมที่สร้างสรรค์ที่สุด ที่เป็นประโยชน์กับทุกๆ ฝ่าย และที่สำคัญที่สุดก็คือ ปกป้องตัวเราเองนั่นเองครับ แล้วคำถามก็คือทำไมล่ะทำไมคนฉลาดฉลาดเขาถึงเลือกที่จะทำอะไรที่มันดูซับซ้อนแบบนี้ ทั้งๆที่ตอบไปตรงๆ เรื่องก็น่าจะจบเร็วกว่า วันนี้ผมสรุปเหตุผลหลักๆ มาให้คุณฟัง เพื่อให้เราได้เข้าใจโลกของคนฉลาดมากขึ้นครับ เหตุผลข้อแรกเลยนะครับ ก็เพราะว่าพวกเขาต้องการควบคุมสถานการณ์และทิศทางของการสนทนาครับ คุณลองจินตนาการตามผมช้าๆนะครับ เวลาที่มีคนโยนคำถามตรงๆมาให้เราเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เขาสร้างเวทีมวยขึ้นมา แล้วก็ชวนเราขึ้นไปชกในกติกาของเขาคำถามของเขาคือการกำหนดกรอบทั้งหมดเลยครับ ถ้าเราตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ในทันที มันก็เท่ากับว่าเรายอมเดินเข้าไปเล่น ในเกมที่เขาเป็นคนกำหนดทั้งหมดเลยนั่นเอง แต่คนฉลาดเขาไม่ทำแบบนั้นครับ แทนที่จะเดินเข้าไปเล่นในเกมของคนอื่น เขาจะสร้างเกมของตัวเองขึ้นมาใหม่ พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เขาจะเปลี่ยนจากผู้ตอบมาเป็นผู้นำการสนทนาแทน สมมติว่าเจ้านายเดินมาถามว่าโปรเจกต์นี้จะเสร็จทัน deadline ไหม ตอบมาแค่ใช่หรือไม่ใช่นี่เป็นกับดักคลาสสิกเลยนะครับ ถ้าเราตอบว่าใช่ครับ แล้วเกิดปัญหาอะไรเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นมาทีหลัง เราก็ต้องรับผิดชอบเต็มๆ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าตอบว่าไม่ทันครับ เราก็จะดูเป็นคนไม่มีความสามารถทันทีเลย แต่คนที่มีศิลปะการทูตในการสื่อสารเขาอาจจะยังไม่ตอบตรงๆ แต่จะเปลี่ยนทิศทางของคำถามไปเลยด้วยการตอบกลับไปว่า เป้าหมายหลักของเราคือการส่งงานที่มีคุณภาพดีที่สุดใช่ไหมครับ ตอนนี้ทีมกำลังโฟกัสกับการตรวจสอบจุดนี้เป็นพิเศษอยู่ เพื่อให้แน่ใจว่างานที่ส่งไปจะสมบูรณ์แบบที่สุดครับผม คุณเห็นไหมครับว่า เขาไม่ได้โกหกเลยแม้แต่นิดเดียว เขาแค่ไม่ได้ตอบในกรอบที่ถูกวางไว้ แต่กำลังดึงการสนทนากลับมาอยู่ในเกมของตัวเอง คือการเน้นย้ำเรื่องคุณภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเถียงได้ และยังทำให้ตัวเองดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอีกด้วยครับ นี่แหละครับคือการควบคุมสถานการณ์อย่างแท้จริง และนอกจากการคุมเกมแล้วนะครับ อีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญมากๆเลย และผมเชื่อว่าน่าจะโดนใจพวกเราหลายคนก็คือ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวครับผม ข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพราะความจริงบางเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนกับมีดที่คมกริบเลยครับ การพูดความจริงออกไปแบบตรงไปตรงมาโดยไม่มีศิลปะ มันอาจจะทำร้ายจิตใจของคนฟัง แล้วก็สร้างรอยร้าวในความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมได้อีกเลย คนฉลาดเขารู้ดีครับว่า การเอาชนะในบทสนทนาแค่ครั้งเดียว มันไม่คุ้มค่ากับการต้องเสียมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ดีๆ ไปตลอดกาลเลยครับ พูดง่ายๆ ก็คือเขาแยกแยะระหว่างความจริง กับวิธีการสื่อสารความจริงออกจากกันนั่นเอง เหมือนเวลาที่เพื่อนสนิทของเรามาปรึกษาเรื่องไอเดียธุรกิจใหม่ ที่เรารู้อยู่แก่ใจเลยว่ามันไม่น่าจะรอด แทนที่จะพูดตรงๆว่าเป็นไอเดียที่แย่มาก อย่าทำเลยเพื่อน ซึ่งคำพูดแบบนี้มันทำร้ายน้ำใจกันอย่างรุนแรงมากๆเลยนะครับ คนที่มีวาทศิลป์เขาจะเปลี่ยนวิธีการพูดใหม่ครับ เขาก็จะพูดว่า เฮ้ยเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากเลยเพื่อน แล้วนายได้ลองคิดถึงแผนการตลาดหรือกลุ่มลูกค้าไว้หรือเปล่า ลองเล่าให้เราฟังซิเผื่อเราจะช่วยอะไรได้บ้าง การทำแบบนี้มันเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ทบทวนไอเดียอีกครั้ง โดยผ่านคำถามชี้นำของเรา โดยที่เรารักษาน้ำใจและมิตรภาพอันดีงามเอาไว้ได้อย่างเยี่ยมยอดเลยนั่นเองครับ นี่คือการใช้ความจริงเพื่อช่วยเพื่อน ไม่ใช่ใช้ความจริงเพื่อทำร้ายเพื่อน เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์มันต่างกันมากเลยทีเดียว อีกเหตุผลหนึ่งที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นนะครับที่คนฉลาดเลือกที่จะไม่ตอบตรงๆ ก็คือเพื่อซื้อเวลาและรวบรวมข้อมูลครับ คุณเคยได้ยินคำว่า strategic pause หรือการหยุดคิดอย่างมีกลยุทธ์ไหมครับ ในโลกที่ทุกอย่างมันดูรวดเร็วไปหมดเนี่ย การตอบคำถามในทันทีทันใดมักจะถูกมองว่าเป็นคุณสมบัติของคนเก่งคนฉลาดใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสำหรับคำถามที่มันมีความสำคัญหรือมีความซับซ้อนสูงๆเนี่ย การหยุดคิดสักนิดหนึ่งต่างหากคือสัญลักษณ์ของคนที่มีปัญญาอย่างแท้จริงครับ การไม่ตอบตรงๆในทันที มันก็เหมือนกับการที่เรากดปุ่มหยุดชั่วคราวกับบทสนทนานั่นเองครับ มันเปิดโอกาสให้สมองของเราได้ทำงานอย่างเต็มที่ทำให้เราได้ประเมินสถานการณ์จากหลายมุมมอง ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมา และที่สำคัญคือทำให้เราได้รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนที่จะให้คำตอบที่มันดีที่สุดออกไป ไม่ใช่คำตอบที่มันเร็วที่สุดนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าคุณเป็นผู้บริหารที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ที่อาจจะส่งผลกระทบกับพนักงานหลายร้อยชีวิต แล้วมีคนมาถามคุณว่า เราจะปลดพนักงานออกไหมครับ การตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ในทันทีมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยใช่ไหมครับ คนฉลาดเขาจะใช้เทคนิคการซื้อเวลานี่แหละครับ เขาอาจจะตอบว่านั่นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก และเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญอย่างสูงสุดเลยครับ ตอนนี้ทีมผู้บริหารกำลังพิจารณาทางเลือกทุก ๆ ทางที่เป็นไปได้ เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับพนักงานของเราทุกคนอยู่ครับคำตอบแบบนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรที่เป็นการผูกมัดตัวเองเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ ความรอบคอบ และทำให้เขามีเวลาไปหาข้อมูลหรือตัดสินใจได้อย่างถี่ถ้วนมากขึ้นนั่นเองครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างการตอบสนองแบบสัญชาตญาณกับการตอบสนองแบบมีกลยุทธ์นั่นเองครับ และเหตุผลสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันเป็นสุดยอดของความฉลาดเลยนะครับ ที่คนฉลาดไม่ตอบตรงๆ ก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงการผูกมัดตัวเองในกับดักครับ ในโลกของการเจรจาธุรกิจหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกว่ากับดักคำพูดอยู่เต็มไปหมดเลยครับคำถามบางคำถามถูกออกแบบมาเพื่อให้เราตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่ เพื่อที่จะผูกมัดเราไว้กับคำตอบนั้นในอนาคต คนฉลาดเขามีเซนส์หรือสัญชาตญาณในการมองเห็นกับดักพวกนี้อย่างรวดเร็วครับ เขาจึงเลือกที่จะไม่เดินเข้าไปติดกับง่าย ๆ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดเลยนะครับก็คือเวลาที่เซลล์ขายของพยายามจะปิดการขาย เขาอาจจะถามคุณว่า ถ้าผมลดราคาให้คุณอีก 10%คุณจะตัดสินใจซื้อวันนี้เลยใช่ไหม ถ้าคุณเผลอตอบไปว่าใช่ไปเมื่อไหร่แล้วก็ คุณก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ปฏิเสธได้ยากมากๆแล้วใช่ไหมครับ แต่คนที่มีชั้นเชิงในการสื่อสาร เขาอาจจะตอบกลับไปว่า ข้อเสนอเรื่องราคาน่าสนใจมากเลยครับ แต่ผมคงต้องขอกลับไปพิจารณาภาพรวมทั้งหมด รวมถึงบริการหลังการขายด้วยก่อนที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายครับ เห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอ แต่เขาก็ไม่ได้ผูกมัดตัวเองเช่นเดียวกัน เขาเปิดทางเลือกให้ตัวเองยังคงเป็นฝ่ายควบคุมการตัดสินใจอยู่เสมอ นี่คือการรักษาอำนาจในการต่อรองเอาไว้กับตัวนั่นเองครับ พอเราเข้าใจเหตุผลทั้ง 4 ข้อนี้แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเริ่มมองภาพออกแล้วนะครับว่า การไม่ตอบตรงๆ มันไม่ใช่การโกหกเลย แต่มันคือการใช้สมองและสติปัญญาขั้นสูง เพื่อนำพาตัวเอง และสถานการณ์ไปสู่จุดที่ดีกว่านั่นเองครับ และคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไง เราจะฝึกฝนศิลปะการสื่อสารแบบนักการทูตนี้ได้ยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงเลยครับ วันนี้ผมได้ถอดรหัสเทคนิคที่นักการทูตและผู้นำระดับโลกเขาใช้กันจริง ๆ มาให้คุณ แบบเข้าใจง่าย สามารถเอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลยครับ เทคนิคแรกนะครับเป็นเทคนิคที่ทรงพลังแล้วก็ถูกใช้งานบ่อยที่สุดเลยครับ มันมีชื่อเท่ๆว่าเทคนิคสะพานเชื่อมหรือ The Bridge ครับผม คอนเซปต์ของมันง่ายมากๆเลยครับ มันคือการที่เรายอมรับคำถามของอีกฝ่ายสั้นๆ ก่อน เพื่อเป็นการให้เกียรติคนถาม จากนั้นเราก็สร้างสะพานด้วยคำเชื่อมบางอย่าง เพื่อที่จะพาการสนทนาข้ามไปยังประเด็นที่เราต้องการจะพูดนั่นเองครับ พูดง่ายๆ คือรับลูกเข้ามานิดหน่อย แล้วก็ส่งต่อไปในทิศทางที่เราต้องการ วลีติดปากที่ใช้สร้างสะพานก็มีหลายคำเลยนะครับ เช่น นั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ และสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเพิ่มเติมก็คือ หรือผมเข้าใจในความกังวลที่คุณพูดถึงเลยครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมามองที่เป้าหมายร่วมกันนั่นก็คือ หรือแม้แต่ ประโยคง่ายๆ อย่าง ใช่ครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้อง สมมุติว่าคุณกำลังพรีเซนต์งานอยู่ แล้วมีคนยกมือถามคำถามที่จี้จุดอ่อนของงานคุณว่า ข้อมูลที่คุณเอามาเสนอนี่มันดูจะเก่าไปหน่อยหรือเปล่าครับ
แทนที่เราจะตั้งรับหรือเถียงกลับไป เราสามารถใช้เทคนิคสะพานเชื่อมได้ทันทีเลยครับ เราอาจจะตอบว่า ขอบคุณสำหรับคำถามครับ นั่นเป็นจุดที่แหลมคมมากเลยครับ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมข้อมูลชุดนี้ ถึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เพราะมันแสดงให้เราเห็นถึงพื้นฐานที่สำคัญ และทำให้เราเห็นว่า เราควรจะต่อยอดจากจุดนี้ไปในทิศทางไหนในอนาคตนั่นเองครับ ซึ่งแผนต่อไปของเราก็คือ คุณเห็นไหมครับว่าเรายอมรับว่าข้อมูลมันอาจจะเก่าจริง แต่เราสร้างสะพานเชื่อมไปสู่ประเด็นเรื่องการเรียนรู้จากอดีต เพื่อสร้างอนาคต ซึ่งมันทำให้เราดูฉลาดขึ้นมาทันทีเลย เทคนิคนี้มันมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลย ต่อมาเทคนิคที่ 2 นะครับ เรียกว่าเทคนิคเปลี่ยนกรอบคำถามหรือ the reframe ครับ เทคนิคนี้คือการไม่ตอบคำถามนั้นตรงๆ แต่เป็นการตีความคำถามนั้นขึ้นมาใหม่ให้อยู่ในมุมมองที่เป็นบวก หรือเป็นมุมมองที่กว้างขึ้นก่อน ที่เราจะเริ่มตอบนั่นเองครับ มันคือการบอกกับคนฟังว่า โอเค ผมได้ยินคำถามของคุณนะ แต่ก่อนจะตอบ ผมขอปรับมุมมองของคำถามนี้ให้มันสร้างสรรค์ขึ้นก่อน ตัวอย่างเช่น มีคนถามคุณในที่ประชุมว่าทำไมโปรเจกต์นี้ถึงได้ล่าช้ากว่ากำหนดขนาดนี้คำถามนี้มันมีพลังทำลายล้างสูงมากๆเลยนะครับ มันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นจำเลยทันทีเลย แต่แทนที่เราจะแก้ตัวนะครับ เราสามารถใช้เทคนิค reframe เข้าช่วยได้ครับ เราอาจจะตอบกลับไปว่า ถ้าผมเข้าใจคำถามของคุณไม่ผิดนะครับ สิ่งที่คุณกำลังอยากจะทราบก็คือ เราจะสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เพื่อให้โปรเจกต์นี้สำเร็จออกมาอย่างมีคุณภาพ และทันท่วงทีที่สุด ใช่ไหมครับ ซึ่งตอนนี้แผนที่เราวางไว้ก็คือ การทำแบบนี้มันเปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมดเลยนะครับ จากบรรยากาศของการจับผิด มันกลายเป็นบรรยากาศของการร่วมกันหาทางออกทันทีเลย เราเปลี่ยนจากปัญหาให้กลายเป็นโอกาสในการพัฒนา นี่คือศิลปะการสื่อสารที่แยบยลมากๆเลยครับ เทคนิคที่ 3 ครับ เทคนิคสำหรับคำถามที่มันยากๆ หรือมีความซับซ้อนสูงมากๆ เราเรียกมันว่าเทคนิคตอบเพียงเสี้ยวเดียวครับ ชื่อก็บอกตรงตัวเลยนะครับสำหรับคำถามที่มันมีหลายแง่มุม หลายประเด็นซ้อนกันอยู่เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องตอบทั้งหมดนะครับ คนฉลาดเขาจะเลือกหยิบมาตอบแค่เสี้ยวเดียว หรือเฉพาะส่วนที่มันปลอดภัยที่สุด หรือเป็นประโยชน์กับฝั่งเรามากที่สุดนั่นเองครับ และเทคนิคสุดท้ายที่ผมเอามาฝากในวันนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมชอบมากเป็นการส่วนตัวเลย นั่นคือเทคนิคการอ้างอิงถึงหลักการที่มันใหญ่กว่าครับ เทคนิคนี้เหมาะมากๆเลยครับสำหรับเวลาที่เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันมีความขัดแย้งกัน หรือต้องเลือกระหว่างสองทางเลือกที่มันดูไม่ดีทั้งคู่ วิธีการก็คือ ให้เราดึงการสนทนาทั้งหมด ให้มันลอยสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับ ไปสู่จุดที่เป็นหลักการ ค่านิยม หรือเป้าหมายร่วมกันที่ทุกคนในที่นั้นไม่สามารถปฏิเสธได้นั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น หัวหน้าสองแผนกกำลังเถียงกันเรื่องไอเดีย แล้วเจ้านายก็หันมาถามคุณว่า คุณจะเลือกทำตามไอเดียของทีม A หรือทีม B นี่เป็นคำถามที่อันตรายมากๆเลยนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเลือกข้างไหน อีกข้างหนึ่งก็ต้องไม่พอใจคุณแน่นอน แต่ถ้าคุณใช้เทคนิคนี้ คุณอาจจะตอบว่า ผมคิดว่าทั้งสองไอเดียมีจุดแตกต่างที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนในตอนนี้ ก็คือเป้าหมายร่วมกันในการทำให้บริษัทของเราเติบโต ดังนั้น แทนที่เราจะเลือกว่าจะใช้ไอเดียไหน เราลองมาช่วยกันดูดีไหมครับว่า เราจะสามารถหยิบเอาจุดแข็งของทั้งสองไอเดียมารวมกัน เพื่อสร้างเป็นสุดยอดแผนงานที่จะตอบโจทย์เป้าหมายใหญ่ของเราได้ดีที่สุด คำตอบแบบนี้มันทำให้คุณดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ คุณไม่ได้เลือกข้าง แต่คุณเลือกส่วนรวม คุณไม่ได้สร้างความขัดแย้ง แต่คุณกำลังสร้างความร่วมมือ นี่แหละครับคือการสื่อสารของผู้นำอย่างแท้จริง เป็นยังไงบ้างครับกับทั้ง 4 เทคนิคนี้ ไม่ว่าจะเป็นสะพานเชื่อม เปลี่ยนกรอบคำถาม ตอบเพียงเสี้ยวเดียว หรือการอ้างอิงหลักการที่มันใหญ่กว่า ผมเชื่อว่าทุกๆ คนสามารถนำไปปรับใช้กับสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้แน่นอนครับ ศิลปะการสื่อสารของนักการทูตหรือการไม่ตอบตรงๆ เนี่ย มันไม่ใช่การโกหก หรือการหลีกเลี่ยงความจริงเลยนะครับ แต่มันคือการที่เรามีความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ สูงต่างหาก มันคือการที่เราเข้าใจว่าการสื่อสารของมนุษย์เราเนี่ย มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การส่งต่อข้อมูล มันคือเรื่องของความรู้สึก การรักษาหน้า และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน อำนาจที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การพูดทุกอย่างที่เราคิดออกมานะครับ แต่อำนาจที่แท้จริง มันอยู่ที่เรารู้ว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรพูด และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ควรจะพูดอะไรแทนต่างหากครับ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัว หรือแม้แต่การเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญ แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น คนรอบข้างรู้สึกดีกับคุณมากขึ้น และชีวิตของคุณก็จะง่ายขึ้นอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวครับ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่คุมการสื่อสารได้ ก็คือคนที่คุมชีวิตของตัวเองได้นั่นเองครับ และสุดท้ายหากคุณชอบคลิปเรื่องราวแบบนี้ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นคนที่มีศิลปะในการพูด รู้จังหวะการสื่อสารที่ดี รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติ ไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต ขอผู้ฟังจงโชคดีสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ